แล้วแต่ไพ่อยากจะบอกนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ ที่คุณมาเจอคลิปนี้ของแม่หมอนะ ไม่ไพ่ทำนายกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงนะคะ โอ้โหไพ่มันขึ้นดีนะ ไพ่มันขึ้นดีไพ่มันขึ้นการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม ใครที่กำลังมีคนคุยอยู่นะคะ มองว่าความสัมพันธ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้เลื่อนสถานะนะคะ จากคนรู้ใจนะคะ จากคนคุยเนี่ยอาจจะกลายมาเป็นแฟนกันนะคะ มันมีไพ่ของการเริ่มต้นด้วยนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ คนที่เราคิดว่าเขาอาจจะ ไม่ชอบเรานะคะ คือคุยกันมาสักพักแล้ว แต่เขาเองก็ไม่ได้มีความชัดเจนอะไรให้กับเรานะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาว่าเร็วๆนี้เขาจะ ชัดเจนกับเรามากขึ้นนะคะ เหมือนเขารู้ใจตัวเองแล้วอะ ว่าเขาชอบเรานะคะ แล้วก็ชอบมากด้วยนะคะ เขาอยากจะเป็นมากกว่าคนคุยนะคะ อยากเลื่อนสถานะแล้วนะคะ จากคนคุยเนี่ยมาเป็นแฟนกันนะคะ มันมีไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดี เป็นการเริ่มต้นที่สดใสนะคะ พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เราเลือกไม่ผิดคนนะคะ และเขาเองก็รู้สึกเช่นนั้นกับเราเลยว่าเขาเองก็เลือกไม่ผิดคนนะคะ คือทั้งคู่เนี่ยมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากๆนะคะ ต่างคนก็ต่างแบบ รักกันมากๆ รักแบบสุดหัวใจเลยนะคะ เขาเองก็รักเราถึงแม้ว่าเขาจะดูนิ่งๆก็ตาม แต่ความรู้สึกของเขาเองเนี่ย คือมันมากกว่าคำว่ารักแล้วนะคะ มันมันไม่ควรที่จะใช้คำว่าคนคุยแล้วนะคะ คือมันควรที่จะใช้คำว่าแฟนได้แล้วนะคะ ในความคิดของเขาณตอนนี้คือเขาอยากใช้คำว่าแฟนกับเราเต็มที่แล้วนะคะ เต็มที่แล้วนะคะ เพราะว่า คือเขาเขารู้ใจตัวเองจริงๆ เขาเขามองว่า คือมันมีหลายเหตุการณ์นะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ย เชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเรานะคะ ว่าเรานี่แหละคนที่ใช่จริงๆสำหรับเขา และเขาเองก็ พร้อมแล้วจริงๆที่จะ ใช้คำว่าแฟนกับเรานะคะ ความสัมพันธ์ของเรากับคนคุยคนนี้ อีกไม่นานนะคะ ก็มีโอกาสที่ เขาเนี่ยจะตอบตกลงนะคะ เป็นแฟนกับเรานะคะ หรือไม่ตัวเขาเองเนี่ยก็จะขอเราเป็นแฟนเลยก็ได้นะคะ อีกไม่นานนะคะ กับคนนี้สมหวังแน่นอนนะคะ คุณไม่ต้องไป คิดเยอะเลย ไม่ต้องไปกังวลใจนะคะ เพราะว่า เขามั่นใจแล้วว่าเรานี่แหละนะคะ คือคนที่ใช่และเขาเองอยากที่จะใช้คำว่าแฟนกับเรานะคะ นี่ก็คือคลิปและคำทำนายของคุณนะคะ สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่คลิปนี้แล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าค่ะ